ว้าว มาเจอกันแล้วนะจ๊ะดูสัตว์แต่ละตัวว้าวมีอะไรบ้างเนี่ยมีควายสีเขียว ควายสีชมพู มีพี่ม้า นี่พี่สิงโตด้วยอ่ะมาดูกันเลยอ่ะให้ทุกตัวเดินลงมา เริ่มจากพี่ควายสีชมพูกันนะจ๊ะ นี่เริ่มเดินเลยเริ่มเดินเลย ต่อด้วยพี่ม้าไหนเดินยังไงโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห แล้วต่อด้วยม้า เดินได้ไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โหเดินลงมากันแล้วอ่ะ ควายสีเขียวด้วย นี่โอ้โห เอาลงลงลงมาลงมา ต่อด้วยพี่สิงโต นี่โอ้โหสิงโตเดินช้ามาก ต่อด้วยคิงคองนี่มากันให้หมดเลย คิงคองเดินไม่ถนัดเลยนอนอย่างเดียว ไหนไหนพี่ควายอีกตัว พี่ควายอีกตัว ต่อด้วยพี่ช้าง เอา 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 หล่นหมดโอ้โห ต่อด้วยพี่วัวพี่วัว เอา เดินได้ไหมเนี่ย เอาสิงโตนอนไปแล้ว เอา ต่อไปช้างตัวสุดท้าย เปิดเลย อ้าว อ้าวไหนลงมาลงมาเอา เอาค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา เอา ไหนลองเดินขึ้นอีกสิ ไหวไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห ยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ พี่สัตว์กลับบ้านกันแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย